ถ่ายแก๊สจากกระป๋องยาว แต่ตัวนี้จะพิเศษ แล้วกด เป็นวิธีการง่ายๆ ถ่ายแก๊สจากกระป๋องยาว เข้ากระป๋องซาลาเปา โดยที่ไม่ต้องเอาไปแช่เย็น ทำยังไง มาดูกันครับ อุปกรณ์ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัว ตัวแรกจะเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้กับเตาสายทั่วๆไปนะครับ และตัวที่2จะเป็นวาล์วสำหรับถ่ายแก๊ส แต่ตัวนี้จะพิเศษตรงที่มีปุ่มกดไล่แรงดัน วิธีการนะครับ ให้ดูลักษณะของวาล์วนะครับ in out จะอยู่แบบนี้นะครับ in จะอยู่ด้านล่างนะครับ out จะอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นทำการหมุนวาล์วเลยครับ จะได้ยินเสียงน้ำแก๊สไหลลงมาครับ เมื่อน้ำแก๊สเริ่มหยุดไหล ให้ทำการปิดวาล์วครับ แล้วกดเพื่อไล่แรงดันออกจากกระป๋องนะครับ เพื่อไล่แรงดันออกจากกระป๋อง แล้วหมุนวาล์วต่อ น้ำแก๊สจะไหลตามปกติ โดยที่เราไม่ต้องเอากระป๋องนี้ไปแช่ในน้ำแข็งน้ำเย็นทำซ้ำอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 ครั้งก็เต็มครับ เป็นวิธีการง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ สะดวกปลอดภัยประหยัด ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ